หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 6 ของรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิตอล ก็จะเป็น เรื่องของการศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะมีเนื้อหาเกี่ยวเรื่องของความหมายของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ประโยชน์ของการเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประเภทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พฤติกรรมการมีส่วนร่วม ของผู้บริโภค การศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กระบวนการสร้างโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มิติของการมีส่วนร่วมของแบรนด์ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์ แล้วก็แนวทางการเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของหน่วยที่ 6 นี่ดูหัวข้อแรก ก็คือความหมายของ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก็หมายถึงกลุ่มหรือบุคคลที่มีผลกระทบ และหรือได้รับผลกระทบจากกิจกรรมทั้งหมดขององค์กร และเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ช่วยกำหนดคุณค่าให้กับองค์กร องค์กรจึงมีความจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งจากกิจกรรมและกระบวนการตัดสินใจ ประโยชน์ของการเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อันที่ 1 สามารถนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างเท่าเทียมและยั่งยืนกว่า 2. ก่อให้เกิดการผสมผสานรวมกันของทรัพยากร 3. ก่อให้เกิดความเข้าใจในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่ซับซ้อน นี้รวมถึงการพัฒนาการตลาดและการกำหนด โอกาสทางกลยุทธ์ใหม่ๆด้วย 4. ทำให้องค์กรสามารถเรียนรู้ผู้มีส่วนได้ ส่วนเสีย ซึ่งก่อให้เกิดการปรับปรุงสินค้าและกระบวนการ 5. ให้ข้อมูลความรู้และสร้างอิทธิพลต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจเพื่อปรับปรุงการตัดสินใจและการปฏิบัติของผู้บริหารที่มีผลกระทบต่อองค์กรและต่อสังคม 6. สร้างความเชื่อถือระหว่างองค์กรกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประเภทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อันที่ 1 คู่แข่ง 2. ผู้บริโภค 3. พนักงาน 4. ผู้ผลิตสินค้า 5. ผู้มีส่วนได้เสียรอง คู่แข่งยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ นะครับระหว่าง Samsung กับ Apple ผู้บริโภค ก็ถือเป็นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น พนักงาน พนักงานก็ถือว่าเป็นผู้ที่นำเอกลักษณ์คุณค่าและแบรนด์ของผู้ประกอบการไปยังลูกค้า การที่พนักงานสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะทำให้ลูกค้าเกิดความทรงจำที่ดี นอกจากนั้นพนักงานยังเป็นทรัพยากรที่มีค่า เพราะพนักงานแต่ละคนจะมีความรู้และประสบการณ์เป็นประโยชน์ต่อองค์กร ส่วนผู้ผลิตสินค้า ก็ถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักที่ผู้ประกอบการทุกรายต้องให้ความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ผลิตสินค้าจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดต้นทุน และทำให้ผู้ประกอบการได้ข้อมูลที่สำคัญในการขายสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้น 5. ผู้มีส่วนได้เสียรอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ รัฐบาลชุมชนหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่เคลื่อนไหวในด้านสิ่งแวดล้อม การให้ความสำคัญกับผู้มีรายได้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรองทำให้ผู้ประกอบการนั้นเข้าใจความเป็นจริงของสภาพแวดล้อมที่รายล้อมผู้ประกอบการทั้งในด้านสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจ การเมืองชาติพันธุ์รวมทั้งปัญหาของสิ่งแวดล้อมด้วย พฤติกรรมการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค ที่ 1 ระดับ การบริโภค ก็จะเป็นระดับความผูกพัน เป็นระดับแรกสุดนะก็เป็นระดับความผูกพันหรือการมีส่วนร่วมในการซื้อหรือใช้สินค้าเท่านั้น ลูกค้าอาจจะไม่ได้ใส่ใจแบรนด์หรือระลึกถึงแบรนด์เท่าไหร่เพียงแค่จดจำแบรนด์ ให้ได้ดีซื้อสินค้าแบรนด์นี้เป็นประจำหรือแบบอัตโนมัติ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงซื้อแบรนด์อื่นเพียงแต่ที่ซื้อประจำอยู่เพราะยังไม่มีแบรนด์ไหนโดดเด่นกว่านั่นเอง 2. ระดับการสนับสนุน อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ 2 ก็คือ การสนับสนุนแบรนด์ที่ทำให้ลูกค้าสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆไม่ต่อต้านหรือคอยส่งเสริมแบรนด์และลูกค้าซึ่งกันและกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดารานักแสดงหรือพรีเซนเตอร์หรือ brand ambassador เพื่อใช้ประโยชน์จากการสนับสนุนตัวบุคคลไปสู่แบรนด์เช่นกัน ระดับที่ 3 ก็เป็นระดับการร่วมกันสร้างสรรค์ ระดับนี้ลูกค้าจะกลายเป็น co-worker หรือ co-partner คือมีส่วนร่วมและส่วนสำคัญในการช่วยองค์กรหาทิศทางกลยุทธ์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการออกสู่ตลาด ข้อต่อไปก็คือการศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ธุรกิจส่วนใหญ่ได้ดำเนินการผนวกกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินธุรกิจ โดยกำหนดให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และวิธีการมีส่วนร่วมนั้นขึ้นอยู่กับระดับความสำคัญและผลกระทบที่มีต่อกัน ทั้งนี้การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีหลากหลายรูปแบบ นะตั้งแต่การพบปะพูดคุยยังไม่แบบไม่เป็นทางการ การประชุมสัมมนาจนถึงการจัดทำแบบสำรวจเพื่อประเมินผล และการทำแบบสอบถามเพื่อให้มั่นใจได้ว่า มีการดำเนินการให้เป็นไปตามความต้องการหรือความคาดหวังของกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กระบวนการของการสร้างโอกาส 1. การมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจ 2. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาและร่วมกันปฏิบัติการ 3. การมีส่วนร่วมด้วยประโยชน์ที่เกิดขึ้นและได้รับ 4. การมีส่วนร่วมในการติดตามและตรวจสอบ มิติของการมีส่วนร่วมของแบรนด์ 1. การรับรู้ แบรนด์จำเป็นและหลีกเลี่ยงการสร้างการรับรู้ไม่ได้ เพียงแต่การสร้างการรับรู้ต้องชัดเจน ตรงประเด็นสอดคล้องกับตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ การสื่อสาร การสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสมจะต้องทราบว่าคนสื่อสารคือใคร ตรงกับแบรนด์อย่างไร จุดต่างๆเหล่านี้ต้องระวังและศึกษาพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ 3. ประสบการณ์ การสร้างประสบการณ์ลูกค้าจะต้องทำทั้งก่อนซื้อระหว่างการซื้อ และหลังการซื้อเรียกได้ว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่ข้อมูลก่อนการตัดสินใจ 4. คำมั่นสัญญา แบรนด์ที่ดีต้องทำและยึดมั่นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกค้า ผู้มีส่วนได้เสียส่วนเสียกับแบรนด์ ลักษณะเฉพาะของสายสัมพันธ์เปรียบได้กับสินค้าและบริการอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่แบ่งแยกกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่มออกจากกัน เพราะจะเป็นตัวกำหนดว่าอะไรคือคุณค่าเฉพาะที่แบรนด์ที่มีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการจากแบรนด์ โครงสร้างการดำเนินธุรกิจที่ประกอบไปด้วยเจ้าของธุรกิจ ผู้ถือหุ้น ผู้บริหารพนักงาน และทีมงานที่ได้รับการว่าจ้างจากภายนอก หน่วยงานภาครัฐในฐานะหน่วยงานกลางที่กำหนดมาตรฐาน และข้อบังคับแม้กระทั่งสื่อมวลชน ซึ่งทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ไปสู่ผู้บริโภค ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์ 1. กลุ่มผู้มีส่วนได้เสียภายใน อันนี้ก็คือลูกค้าที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ของแบรนด์ ก็คือจะมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของแบรนด์โดยตรงทั้งการขับเคลื่อนแบรนด์ไปสู่เป้าหมาย และการเป็นตัวแทนของแบรนด์ ใน 2 กลุ่มที่มีส่วนได้เสีย ส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ก็คือลูกค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับแบรนด์ จะเป็นผู้สร้างหรือได้รับผลกระทบจากแบรนด์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แนวทางการเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ปัจจุบันภาคธุรกิจถูกคาดหวังจากสังคมว่า ควรมีบทบาทมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เนื่องจากการดำเนินการของธุรกิจนั้น ส่งผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นไปได้ตั้งแต่ในระดับท้องถิ่น จนถึงระดับโลก นอกจากนี้ในหลาย ๆ กรณีจากกระบวนการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ และการเติบโตขึ้นอย่างมากของจำนวนองค์กร ประเภทรัฐร่วมกับเอกชน ได้เพิ่มบทบาทขององค์กรภาคธุรกิจให้ใกล้เคียงกับองค์กรภาครัฐมากยิ่งขึ้น การตอบสนองต่อบทบาททางธุรกิจที่เพิ่มขึ้นในสังคมนี้ทำให้สมาชิกและบุคคลที่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบจากการดำเนินธุรกิจหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เริ่มอ้างสิทธิการรับรู้การเป็นที่ปรึกษาและความเกี่ยวข้องในการตัดสินทางธุรกิจมากขึ้น ก็จบหน่วยที่ 6 ซึ่งเป็นเรื่องของการศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 7 อีกหน่วยหนึ่งนะครับ